วิธีการที่จะเอาชนะความกลัวที่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องจัดการอีกสองศัตรูที่มันมาขวางกั้นเรา ก็คือฟุ้งซ่านกับคิดลบ ศัตรูสองตัวนี้เป็นศัตรูในอนาคตนะครับ ถามว่ามันมาเป็นศัตรูในอนาคตได้ยังไง ก่อนที่เราจะเริ่มนะ ก่อน ย้ำว่าก่อนที่เราจะเริ่ม ก่อนที่เราจะสมมุติอยากขายเสื้อผ้าใน Facebook อยากไลฟ์สดขาย ก่อนที่เราจะเริ่มปุ๊บเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เพื่อนจะเข้ามาแซวใช่ไหมอ่ะ แล้วจะมีคนซื้อไหม แล้วฉันจะโดนดูถูกไหม ฉันจะโดนบูลลี่ไหม ฉันจะโดนแซวไหม เราจะคิดเยอะต่างๆนานา สิ่งนี้คือฟุ้งซ่าน แล้วพอเราฟุ้งซ่านปุ๊บ เราก็จะกลัวละ อุ๊ย ไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวคนเข้ามาแซวเรา เดี๋ยวคนเข้ามาติเรา เรากลัว พอเราฟุ้งซ่านไง พอเราฟุ้งซ่านปุ๊บ เราก็จะกลัว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะก้าวข้ามผ่านไอ้ความกลัวนี้ได้นะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันจะพ่วงมากับไอ้สองตัวในอดีตที่เคยพูดไปแล้ว ก็คือไอ้ยึดติดคิดลบ พอเราแก้สองตัวนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาแก้ตรงฟุ้งซ่านกับกลัว เราโอเค เราไม่ต้องไปคิดเยอะว่าจะมีคนเข้ามาติไหม หน้าที่นำเสนอคือหน้าที่เรา หน้าที่ติ หน้าที่ปฏิเสธคือหน้าที่เขา มันไม่เกี่ยวกับเรา เราก็คิดไปว่าโอเค ฉันจะทำในส่วนตรงเนี้ยให้มันดีที่สุด แล้วพอเราเลิกฟุ้งซ่านปุ๊บ เราก็จะไม่กลัว เพราะว่าเราจะไม่มีความคิดลบๆจากคนอื่นที่จะมาแบบว่า เฮ้ย คนอื่นจะคิดกับเรายังไง คนนั้นจะคิดกับเรายังไง คนนี้จะคิดกับเรายังไง เราจะไม่มีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าเราไม่ฟุ้งซ่านไง พอเราไม่ฟุ้งซ่านเสร็จปุ๊บ ความกลัวก็จะลดน้อยลง แล้วเราก็จะมาโฟกัสกับสิ่งที่เราเนี่ยจะทำได้เต็มที่มากขึ้น จะเห็นผลมากที่สุด อย่างที่ผมบอกครับ ททท ทำทันที ถ้าเกิดเราไม่ทำปุ๊บ เราก็จะไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง เรียนรู้ให้ตายก็ไม่สู้ทำหรอกครับ จริงๆ ผมย้ำหลายรอบมาก เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนทททครับ ทำทันที ศัตรูในอนาคตมีอยู่สองตัวนะครับ ฟุ้งซ่านกับกลัว เลิกคิดเยอะแล้วทำซะ แล้วความกลัวจะหายไปครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ See you แล้วเจอกัน ผม Folk Thanasit